สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ กรณีเพจ เฟซบุ๊ก เจ๊ม้อย โพสต์ภาพ พร้อมบรรยายข้อความระบุว่า ภรรยาผู้สูญหายได้ยินเสียงปืนจากบ้านหลังหนึ่ง หลังจากที่สามีไปดื่มเหล้าที่บ้านหลังดังกล่าว จึงไปตามถึงบ้านแต่เจ้าของบ้านยังไม่ยอมออกมา สุดท้ายบอกว่าไม่ทราบว่าสามีไปไหน เพราะขณะนั้นกำลังนอนหลับ แต่ภรรยาผู้สูญหายสังเกตมีรอยเลือดเป็นทาง มีร่องรอยการล้างเลือดตามพื้นถนน มีรอยเลือดติดบนใบหญ้า แต่ไม่พบตัวสามี ซึ่งในวันดังกล่าวสามีได้สวมสร้อยคอทองคำและเลสข้อมือหนักสิบบาทออกไปด้วย ล่าสุด วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี ลงพื้นที่ไปยังตำบลตะกรบ อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี พบกับนายคิดนามสมมุติ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ลูกพี่ลูกน้องของนายสุรัตน์กล่าวว่า ปัจจุบันเป็นผู้ป่วยติดเตียง เนื่องจากเคยถูกลอบยิงเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีก่อน ช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปัจจุบันแม้ว่าจะผ่านจุดวิกฤตความตายมาแล้ว แต่ยังมีรอยกระสุนอยู่ที่ชายโครงด้านหลังฝั่งขวา ฝังอยู่ในร่างกาย ไม่สามารถผ่าตัดออกได้ เพราะโดนอวัยวะสำคัญ หากมีการผ่าตัดก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ โดยเหตุการณ์ครั้งนั้น ตนขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากงานศพของญาติ เมื่อขี่รถมาระหว่างทาง กลุ่มคนร้ายสองคน ซุ่มอยู่ในโพงหญ้า ซึ่งตนจำได้แม่นว่า คนที่ก่อเหตุคือใคร แต่วันนั้นจนถึงวันนี้ คดีไม่มีความคืบหน้า ไม่สามารถจับคนร้ายได้ หลังจากที่ตนถูกลอบยิง พบว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พี่ชายของนายสุรัตน์ คือนายสุวัฒน์ถูกลอบยิงตาย จากนั้นในช่วงปี สองพ พันห้าร้อยสี่สิบแปด นายสุธรรม พี่ชายนายสุวัฒน์ ก็ถูกรอบยิงอีกหนึ่งศพ ฝั่งตรงข้าม ต้องการความเป็นหนึ่ง ดังนั้น ตนขอยืนยันว่า ฝ่ายของตนไม่ได้มีอิทธิพล ไม่ได้มีอำนาจ หรือไม่ได้ไปทำร้ายใครก่อน แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธร สุราษฎร์ธานี ในขณะนั้น ได้เรียกให้ทั้งสองสกุล ดื่มน้ำสาบานร่วมกัน โดยตัวแทนของ เสวตศิลป์ คือนายสุรัตน์และญาติญาติที่ยังมีอยู่ ส่วนฝ่ายของยายอ้น คือนายโกศล ในวันนั้นตนจำได้ว่า มีการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเชิญให้บุคคลสำคัญ ในจังหวัดมาร่วมพิธี และเป็นสักขีพยาน โดยขอให้ดื่มน้ำสาบาน ร่วมกันเพื่อยุติความแค้น และไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นระหว่างสองสกุล แต่หลังจากที่ได้มีการดื่มน้ำสาบานไปแล้ว ผ่านไปได้ไม่ถึงสองปี นายสุรัตน์และภรรยาที่กำลังตั้งท้อง ขับรถออกไปทำธุระ ถูกดักยิง ทำให้ภรรยาที่กำลังตั้งท้องเสียชีวิต นายสุรัตน์ได้รับบาดเจ็บสาหัส ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ทั้งๆจะผ่านการดื่มน้ำสาบาน กันแล้ว ก็ยังมีการแย่งชิงอำนาจ ความเป็นที่หนึ่ง ขณะที่ปมความแค้น ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่มีการอุ้มฆ่า อาเม ส่วนตัวยอมรับว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง แต่ไม่ขอพูดถึงรายละเอียด เพราะอาเมก็มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับตน แต่ช่วงระยะหลัง ได้เปลี่ยนพรรคพวกย้ายฝั่งไปอยู่กับนายโกศล อย่างไรก็ตาม ส่วนตัวในฐานะที่รู้จักกับครอบครัวเสวตศิลป์เป็นอย่างดี และรู้จักกับนายสุรัตน์ ยืนยันว่า ครอบครัวนี้รวมถึงนายสุรัตน์ไม่เคยมีพิษภัยกับใคร และไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ เป็นคนดีชอบช่วยเหลือชาวบ้านและสังคม แต่ในทางกลับกัน คือฝั่งของนางอน ที่ต้องการอำนาจ และความเป็นหนึ่ง ที่กองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีนันทเดช ย้อยนวล รองผู้บัญชาการภาคแปด พลตำรวจตรีสาธิต พลพินิจ ผู้บัญชาการภาคจังหวัดสุราษฎร์ธานี พลตำรวจณพันวุฒิ เรียมสงวน ผู้บัญชาการสสภาคแปด พันตำรวจเอกประวิตร เองชวน ผู้บัญชาการสสภาคจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน ร่วมประชุม เร่งคลี่คลายทางคดี พร้อมส่งนักประดาน้ำ ออกค้นหาทางทะเล พลตำรวจเอกสุชาติกล่าวว่า ในวันนี้ตนได้นำตัว พยานที่ทำหน้าที่ ลากรถคันที่ชนเสาไฟฟ้า ในคืนเกิดเหตุ ไปเข้าอู่ซ่อมในตัวเมืองสุราษฎร์ธานี มาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกสองปาก นอกจากนี้ได้ประสานเรือตำรวจน้ำ นำนักประดาน้ำลงค้นหาทางทะเลตามที่พยานให้ข้อมูล บริเวณใกล้กับหมู่เกาะอ่างทองเพื่อค้นหาผู้สูญหายสำหรับแนวทางการสืบสวน มีความคืบหน้าไปมากพอสมควร แล้ว แต่ยังคงต้องเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน ให้รัดกุมมากที่สุด ก่อนที่จะขออนุมัติหมายจับ กลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดต่อไป ทีมข่าวยังได้เดินทางไปพบกับนางยุวดี เสวตศิลป์หรือกำนันดีอายุ ห้าสิบแปด ปี กำนันตำบล ภูมิเรียง ในฐานะพี่สาวของนายสุรัตน์ผู้ถูกกล่าวหาเปิดเผยว่า ในวันนี้ ตนยังไม่ได้รับการติดต่อกับน้องชาย ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร ตอนนี้คนในครอบครัวก็ยังมีความเป็นห่วงเกี่ยวกับความปลอดภัย และสภาพความเป็นอยู่ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนตัวเชื่อว่าน้องชายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของนายโกศล ยืนยันว่าครอบครัวของตนไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล และนายสุรัตน์ก็ไม่ใช่ผู้มีอิทธิพล เป็นเพียงชาวบ้านคนหนึ่งที่ช่วยเหลือชุมชนและไม่ได้มีเรื่องมีราวกับใคร ส่วนตัวในฐานะคนในครอบครัวและคนของสกุลเศวตศิลป์ จึงอยากฝากเรื่องที่เกิดขึ้นให้สังคมได้คิด ถ้ามองว่าครอบครัวของตนเป็นครอบครัวผู้มีอิทธิพล ทำไมพี่ชายสองคนและภรรยา รวมถึงลูกในท้อง ถึงถูกยิงเสียชีวิต ดังนั้น จากเหตุการณ์ที่นำมาเปิดเผย ก็คงจะทราบกันดีว่า ฝ่ายไหนเป็นผู้มีอิทธิพล หรือเป็นผู้ที่มีความแค้น สะสมมากกว่ากัน